ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Easy June วันนี้เราไปนอกสถานที่กันนะฮะ เราจะไปกันที่ชัยนาทนะครับ เราจะไปดูซิว่าในชัยนาทเนี่ย ในคราวนี้ที่เราไปตะลุยเนี่ย เราจะไปทำอะไรกัน เราจะไปกินอะไรกัน เราจะไป ทำอะไร เที่ยว แบบไหน เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ เราได้แล้ว ได้รู้ความเป็นมาอะไรหลาย ๆ อย่างเลย แล้วก็มีประโยชน์มากเลยทีเดียวต้นไม้สวยมากฮะ บอกเลยฮะ ยิงโดนแม่งให้ตกด้วย ยิงโดนแม่งให้ตกยิงโดนให้ตก ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดสแกกรัง นะ ชัยนาท นะ ร้านกาแฟ ที่สวยที่สุดในจังหวัดชัยนาทถ้าคุณมาแล้วคุณไม่มาที่นี่ ถือว่าคุณมาไม่ถึงชัยนาท กาแฟดี มีที่นี่ที่เดียว Two River จำไว้ กาแฟดีมีที่นี่ที่เดียวในชัยนาท มาเช็คอิน ในถิ่นแลนด์มาร์คที่นี่ซะ ร้อนอย่างเงี้ย อากาศสดชื่นเฮียสดชื่นแล้วจากว่าสดชื่นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมวิถีนี่คือวิถี ดูรีบมากันซะตอนนี้มันยังธรรมชาติมันยังเป็นวิถีชาวบ้านอยู่คุณอยากเรียนรู้วิถีธรรมชาติวิถีชาวบ้านจริงๆคุณต้องรีบมาตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านนะน้องส้ม คนน่ารัก ดารา นะจ๊ะฝากของเลยครับ
ค่ะก็ฝากติดตามนะคะ ภาพยนตร์เรื่องใครฆ่านะคะส้มก็มีเป็นนักแสดงหนึ่งในนั้นนะคะ พวกเราตั้งใจทุกคนทีมงานนักแสดงทุกคนตั้งใจฝึกซ้อมเวิร์กช็อปกันมาหลายปีมาก ก็ขอให้ยังไงทุกคนฝากติดตามนะคะ ภาพยนตร์เรื่องใครฆ่านะคะ สนุกครบรสทุกอารมณ์ถูกใจแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝากติดตามในโรงภาพยนตร์นะอย่าเสือกไปโหลดวิดดูแล้วกูจะกระทืบมึงนะไอ้เวร จำไว้ ฉันต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย ตามเส้นทางถนนคุ้งสำเภานะครับก็จะมีกราฟฟิตี้สวยๆแบบนี้นะครับ ให้ได้ถ่ายรูปเช็คอินกันไปตลอดทางเลย
รู้เหรอว่าสวยรู้เหรอว่าสวยอ่ะดูหรือยังดูยัง
ก็กูบอกสวยมีอะไรไหมอ่ะฮะทำไมอ่ะเฮ้ยแถวนี้นี่แม่งเถื่อนไว้เฮ้ย นี่ก็คืออีกหนึ่งจุดเช็คอินที่คุณจะพลาดไม่ได้เมื่อคุณมาจังหวัดชัยนาทนะครับอำเภอมโนรม เรือสำเภาทองที่อยู่ตรงข้ามศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ คู่บ้านคู่เมือง ของจังหวัดชัยนาทมานะจ๊ะ
มาอีกแล้วทัด คุณเล่นผมทุกเม็ดเลยอ่ะคุณ Easy June วันนี้มาที่ชัยนาทร้านกาแฟที่แม่งโคตรเด็ดอ่ะ
เดี๋ยวพี่เป็นใครเนี่ย
รายการนี้มันต้องหยาบอย่างนี้ใช่ไหม
พี่จูนอยู่ไหนพี่
Easyjune ฮะ ผมไล่ออกไปแล้ว
อ๋อนี่มาคุมแทนแล้วเหรอพี่
ใช่ครับไอ้โหพิธีกรพันนั้น
ต้องอย่างนี้
หยาบคายแล้วบอกเป็นพระเอกเป็นไอดอลเด็กๆหยาบทุกเม็ดพอทีลูกพูดลูกตรงนี้ลูกตรงนี้
ฮะ
นู่นนั่นลูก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 ชาวบ้านก็อีเหี้ยไอสัตว์ Easyjune เดี๋ยวพาไปดูมา ออกให้ไวดิสัตว์ <laughs> พี่จูน
โอ้ ยอดมากเลยพี่
กูทำทำไม
เราอยู่ที่ร้านเลยนะพี่อันนี้
ครับ
ร้าน
ร้านกาแฟกลางทุ่ง
อ่า
ไม่พูดก็ได้
ของก๊อป ยังไงก็คือของก๊อป พยายามเท่าไหร่ก็ไปไม่ถึงหรอกไอ้ดอนมึงจะยึดอะไรฮะ กูกลับมาแล้ว ฮะ เอาซะหน่อยไหม เขารับสมัครอยู่ ไปบวชซะไป ฮะ อะไร ไอ้ข่าวเปรี้ยว อันดับแรกนะครับที่เข้ามาถึงวัดมหาธาตุแล้ว จังหวัดชัยนาทแล้วนะครับ สิ่งที่จะต้องทำเป็นอันดับแรกก็คือการสักการะหลวงพ่อหลักเมืองที่อยู่ทางด้านหลังเราที่เห็นนี้นะครับซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าวัดเนี่ยเป็นวัดที่เก่าแก่ก่อนสมัยกรุงศรีอยุธยาก็คิดดูแล้วกันว่ามัน ยาวนานขนาดไหนแล้วก็ลองดูนะครับรอบๆเนี่ย กำแพงวัดหรือว่า ซากโบราณวัตถุเนี่ย จะขุดเจออยู่เรื่อยๆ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 ก็จะไปเรื่อยๆละเรื่อยๆเนี่ยอย่างสถูปเก่าหรือว่าเจดีย์เก่าอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ หลวงพ่อหลักเมืองที่อยู่ทางในศาลาที่สร้างขึ้น เก่าแก่บอกเลยว่าต้องมาดูนะต้องมาดูด้วยตาตัวเอง ว่ามัน มีค่ามันมีค่าทางประวัติศาสตร์ขนาดไหนมัน เกินที่จะพูดออกมาเป็นคำพูด เก่าแก่กว่า700 ปีนะครับ และ อันนี้อายุไม่กี่เดือนแต่น่ารักดี เหมียวเหมียวเหมียว
มันมีอีกตัวหนึ่ง
อ่ะ
มีสีขาวด้วย
สีขาวไปไหนอ่ะ
ขาวชื่อบักขาว
บักขาวเหรอ
อ๋อชื่อปลาขาวเหรอ
โอ้นี่อันนี้ชื่อ
อันนี้ชื่ออะไรนะ
เทา
เอา
ใครตั้งชื่อให้
พี่เกิด
เออพี่เกิดอยู่ไหน ไหนพี่เกิด
อยู่ต้นโพ
ต้นโพพี่เกิดอยู่ต้นโพเนี่ยเหรอพี่เกิดนี่เปล่า ไม่ใช่ใช่ไหม
พี่แตม
พี่นี่พี่แตมเอาดูที่พี่แตมพี่แตมนี่พี่แตมอยู่โน่นพี่แตม
อ๋อนี่พี่แตมนี่พี่แตม
เฮ้ยนี่ตกลงเรายังไงกันเนี่ยเอามาหาเทาที่ได้ที่นี่นะ
อ่า
แล้วหนูชื่ออะไรคะ
เก
เกรซ เกรซน้องเกรซและ
อืม
น้องแตมซึ่งทำหน้ายุ่งอยู่ทางด้านโน้น
ครับ
นะ นี่เป็นไกด์ท้องถิ่นที่น่ารักที่สุดในโลก แล้วแมวไปไหนล่ะติวเคยสงสัยไหมว่า
ครับ
บันไดเวลาที่เขาทำเอาไว้เนี่ยในโบราณสถานต่างๆเนี่ย
ครับ
ที่จะขึ้นไปสักการะพระประธาน หรือว่า
อ่า
เจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยเขาถึงทำบันไดแคบ
อ่า
แคบแคบแคบอย่างนี้ทำไม เวลาทำให้เราเดินเนี่ยเราต้องตะแคงขึ้นใช่ไหม
อ่าครับพี่
เพื่อที่จะไม่ให้ปลายเท้าเนี่ยชี้เข้าหา
อ๋อ
พระหรือว่าชี้เข้าหาพระบรมสารีริกธาตุ นี่คือ สิ่งที่โบราณทำเอาไว้
แล้วชิดไหมชิดเขาทำไมไอ้นี่บอกชิด
ไม่อดไม่อยาก
ไม่ยากไม่จน
อันนี้คืออยู่ที่ประตูวัด
ซุ้มเข้าวัด
ครับผม
ซุ้มประตูวัดตอนนี้วัดที่โคสิตาราม
วัด ครับผมวัดหลวงพ่อกวย
จังหวัดชัยนาทครับ
ครับผม
เกจิชื่อดัง
ก็ วันนี้เราจะมาปิดทริปชิลจังหวัดชัยนาทกันที่นี่ละ
ครับ
นะ
เป็นไงพี่จูนสนุกไหม2 วันที่ผ่านมา
มี มหานี่อิ่มบุญเลยนะ
อันนั้นแน่นอนแน่นอน
อิ่มบุญเลยนะเพราะว่าโอ้กี่วัดอ่ะ6
ครับ
วัด
6วัดแล้วก็ชุมชนอีกเนาะ
มีชุมชนอีก แล้วก็ไปเดินวันนี้อะไรนะถนนคนเดินก็เรียกชุมชนมโนรม
มโนรมครับ
โอ้ดีมากอันนี้ชอบมากเลยดีมากเลยโดยเฉพาะเดี๋ยวไปย้อนดูกันนะก็คือ
สำเภาทอง
ร้านกาแฟดี
มันก็ไปดี เป็นเจ้าของตอนนั้นเหมือนเป็นนางเอกดังด้วยนะ
น้องส้ม
นางเอกน้องส้มน้องส้มช่อง
น้องส้ม
7นางเอกภาพยนตร์
น้องส้มค่ายช่อง7ค่ายวิกเจ็ดสี
ครับ
นะ
ก็ถือว่าเราก็ได้รู้จักชัยนาทเยอะขึ้นนะพี่ยนต์เนาะ
ใช่ก็เป็นเมืองที่น่าเที่ยวนะ
มีเสน่ห์มาก คือถ้าภาคกลางเนี่ยถ้าใครมองว่าจะมาไหว้วัดไหว้พระไหว้วัดก็อยุธยาอันดับหนึ่งอะเนาะ
มา
อยุธยาหรือว่าอะไรเงี้ยแต่พอบอก
เที่ยวก็เรียกว่าจะไปเที่ยวโบราณสถาน
โบราณสถานที่ชัดๆที่นี่ก็มีนะเยอะด้วย
ใช่
ถึงไม่เป็นเมืองรองก็ถือว่าไม่แพ้เมืองหลักอะเนาะ
ไม่แพ้กัน ไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้
แล้วคนรู้จักแค่ว่าชัยนาทปุ๊บก็เมืองนกใหญ่ไม่ใช่ฮะอันนั้น
ไม่ใช่แค่นั้นอันนั้นเป็นความเชื่อที่เก่าๆน่าจะ
เล็กไปเลยถ้ารู้จักจริงๆ
ลบความเชื่อตรงนั้นทิ้งไปซะแล้วก็ลองมาสัมผัสชัยนาทในวันนี้กันดูว่า
ครับ
ลึกๆแล้วชัยนาทมีอะไรมากกว่าที่คุณคิด
อยากรู้ใครเป็นใครต้องมาแยกนี้ <laughs> แยกชันสูตร
อะไรอ่ะ เดี๋ยวก็รู้หมดเลยจ้ะ เพราะว่านี่คือแยกชันสูตร